สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาวัวเข้าคอกแล้วนะคะ พี่น้อง วัวมาแล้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 วน้องใบหมอนไล่วัวมาแล้วพี่น้อง นนน้องใบหมอนไล่วัวมาแล้ว เข้าคอกคอกเรียกเข้าคอกก็มาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้องใบหมอนมาแล้ว น้องใบหมอนไล่วัวมาแล้วนะคะ เจ๊ตุ่มรออยู่นี่แหละไม่ไปแล้วน้องใบหมอนไล่มาแล้ว ไล่วัวเข้าคอกก่อน เปิดน้ำให้วัวก่อนเนาะ วัวกำลังมาพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงรวยๆปังๆกันทุกคน สดชื่นสมหวังร่ำรวย คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนานะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ คอกแล้วคอกคอกคอก น้ำเต็มอยู่วัวไม่ได้มากินน้ำตอนเที่ยง ไปข้ามละคอกเลยเร็วเร็วคอกเร็ว คอกเร็วเร็วเร็วคอกคอกคอก ไปแล้วค่ะ คอกคอกคอกไปแล้ว แม่โพธิ์ทองนำทีม ตามด้วยทองคูณ ตามด้วยหางขาวตามด้วย15ค่ำ เร็ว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 อ้าวแม่นี้ใกล้คลอดแล้วไหวไหม คืนนี้หรือเปล่าเมื่อคืนเฝ้าแล้วไม่คลอดเลย ไปเด ไปเดท้องแก่แล้วนะคะ บัวงาม แล้วบัวงาม มา น้องใบหมอนไล่วัวให้ คอกเลยคอกเลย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 คอก คอกเลย มันจะไปโน่น คอกเลย ไป หางขาวหางขาว คอกเลย มามามาเร็วเร็วเร็วคอกทองแดง แม่หมู ปีใหม่ ใบหมอน <laughs> ปิดตู้ปิดตู้เดี๋ยวยายจะปิดฝั่งโน้น
หนูปิดไม่เป็นหนูมันไม่เป็นนะ
เอาเดี๋ยวเอามาถือกล้องเดี๋ยวยายมัดเองเอา ถือ สวัสดีค่ะสิ ทำไมไม่ส่องหน้าตัวเองอะ
ไม่
ไม่เหรอคนสวย นั่นนั่น นั่น
ปุดปุด
ฮะ เอา
อย่า ปุดปุด
โอ้ยไม้มันจะโดนยาย ปิดคอกโน้นก่อนปิดคอกโน้นก่อน
อะไร ไม่ปิดไม่ปิดท้องฟ้าสวย
แล้วจะเอาฟางให้วัวอีก
ฉันไปก่อนนะ
จ้าขอบคุณนะคะ
ฉันเดินไปนะ
จ้า
เอาจักรยานฉันเก็บละ
เราเก็บแล้วเหรอ
เอาเก็บแต่เมื่อวานนั้นน่ะ
เหรอ ไปอาบน้ำเลยนะ
ฮะ
อาบน้ำเลย
ไม่
อาบเลยมันค่ำ
ตอนเช้าๆตอนเย็นๆนั่นแหละ
ค่ำแล้วอาบเลยอาบแต่หัววัน
ไม่ฉันจะอาบตอนดึก
อาบอะไรดึกล่ะ
ใช่ อาบตอนดึกเลย
เดี๋ยวฟังให้วัวก่อนนะคะ โอ้มืดเดี๋ยวพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่านเดี๋ยวฟังวัวก่อนให้ฟัง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ